ลูกหลานที่บ้านโกเกาะ ซ้อมนะคะ อันนี้ซ้อมไปงาน ลอยกระทง
ประกวดรำวงย้อนยุค
เอินว่าประกวดรำวงย้อนยุคบ่
ขอสปอนเซอร์หน่อย
เช่าชุดดิ
ขอสปอนเซอร์หน่อย
ผู้ใหญ่บอกว่าขอสสปอนเซอร์
ขอสปอนเซอร์
ขาสุดเนาะขาสุด
ยังไม่มีค่าชุดเลย
ยังไม่ครบ
ยินดีต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีอัดฉีดนะคะ อันนี้น้องๆนะคะ น้องน้องไหมแมันบอกน้อง
จ้า
สายไหม
สายไหม น้องพิงค์น้องเพชร คุณนะอันนั้นน้องโอ น้องตอง น้องปาล์มน้องพลอย อันนั้นน้องแย้ม <laughs> น้องมีน้องโดนแล้วก็น้องเบมนะคะ แล้วก็แม่ผู้ใหญ่
ไม่ต้องวันยายค่ะยาย ยายกับหลาน
อันน้องๆตัวเนาะมันจังกลมกลืน อันซ้อมจะคืนแล้วนี่
สองคืน
ห้าหกคืนแล้วนะคะ ดูความพร้อมเพรียงไปทั้งเดียวแล้วค่ะบัดนี้ ยินดีต้อนรับสปอนเซอร์นะคะ
สวยนะง่าย อะไรจะไปเยอะขนาดนั้นเขาไม่มองหรอก มองตั้งสองคนก็ไม่มองคน้เดียวหรอก
โอ ยมองความสวยงา
นิดเดียวเขาก็รู้แล้ว
ม
เขามองตั้งหลายคน คนตั้งสิบสองคนก็จะไปมองอะไรคนเดียว
อ้าวไม่ใช่อันนั้นมันเอ็ดไม่เป็น
ทัวทัว ทัว ทัวอันเดียว ชอบเมื่อมาเพื่อโพสเป็นไม่เป็นบ่
เป็นแล้ว ไม่ใช่อันนั้นนี่เอ็ดไม่
ผู้ใดพิษตาก็เฮงอยากเบิ่งแล้ว
ผิดแล้วผิดแล้วเหรอ
โอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ขึ้นเวทีมันตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาดอก
ผิดมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วล่ะ
ไม่ต้องซีเรียสเนาะ
โอ้ยซีเรียสอะไร
ขอให้เสร็จเวทีก็พอ
นอนถอนเนาะ เอาไปขึ้นเวทีล้มซื้อบ่
อะไรมากมาย ค่อยจะไปโตตลก
อันนี้ ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่นี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> ล่ำก็เป็น
รู้
เขาไม่รู้หรอก
จักทุ่มแล้วนี่ค่ะสองทุ่มละ
สองทุ่มแล้วโหย
โอ้แค่สองทุ่มเอง
สองทุ่มสามทุ่มแล้วก็ไม่จัก
แค่สองทุ่มเอง
นี่พี่น้องกับว่าเที่ยงคืนก็ยังไม่นอนอ๋อเหรออ้าวพระเจ้า
น้อยยังนั่นอยู่ได้เลยเขาไม่นอน เด็กนะเขาไม่อยากกลับ
เด็กเขาปิดเทอมช่วงนี้ตื่นสายได้
อ่ะพรุ่งนี้ทั้งวันจ้ะมาอยู่กับบังปุ้ยแล้วให้น้องปุ้ยซ้อมเดี๋ยวพวกป้าจะตามหลัง
เขาจะไปเกี่ยวข้าวได้ค่อยนะ
ไม่ให้เด็กๆเขามาซ้อมไม่ให้เขาเข้า พวกเราตามหลัง
เราเนี่ยเป็นตัวประกอบอะไรก็ได้
อืม
ใช่
อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ไป
ไป ใช่ครับผมมัน เขาจะเอารถไถไปถม ประมาณนั้น
แต่ว่า
จะไปทำกับข้าว
ที่จะค้น
ถ้าคนถ้าคนได้ก็ขนค่ะ ค่อยจะบ่ได้ไป
เป็นกิจกรรมวันลอยกระทงของตำบลกกตูมนะคะ จัดทุกปี มีประกวดนางนพมาศไหมผู้ใหญ่ปีนี้นะ
มีมีจะประกวดจะประกวดรำวงย้อนยุค
อ๋อ
ไม่ได้หมายถึงให้ย่อที่นั่งลง โอ้ยสิบล้อมาเลยถอดเลย
มาทางนี้ใครยุบไปเล่นทั้งนั้น เขาเอ็ดเพลือเขาละว่า
ปิ๊กเขาอะ ปิ๊กปิ๊กเขาอะ
ยังจะชมเชยเรา
จ้า
นี่สวดสวด
อ้าวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สวยแล้ว
ประกันจัดไหมรีเทิร์น
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เอาท่าใหม่เอาท่าใหม่
ห้าทุ่มไม่กลับ
นี้เอาท่าน
ไอ้เด็กๆไปอยู่ตรงกลางพวกเข้าอยู่ตรงกลาง
<laughs>
เอาไปอยู่ตรงกลาง
ไปอยู่ตรงกลาง เออ ก็ลาเข้ามาลูกเข้ามาแบม
ขยับมาอีก
เข้าไป เข้าไป
เออเนี่ยนี่ละกูลืมเลย
เออต้องอย่างนั้นสิ งั้นสิ แบมนั่งดูค่อยค่อยนั่งดูพวกเจ้าก็เหมือนตัวตลก แต่เข้าไปเต้นเขาก็เป็นตัวตลกไง
ค่อยมาว่าค่อยเก่งเว้ย
ค่อยมาว่าค่อยสวยอยู่ไหน
ค่อยก็ว่าค่อย ไหน
พยายามไม่ให้หลง
มันก็บอกค่อยเข้าเป้าเลยนะมันเขาเบิ่งคนไม่ได้เอา
ไม่ให้ ก็เหมือนเมื่อวานนะอีอ้วนบอกว่าท้องค่อยเป็นอะไรนะเหมือนกัน
น่ะ
ป้ามัน
ตากล้องก็ละเปลี่ยนอยู่แล้วนี่ อ่าค่อยเปลี่ยนละได้แบมตีนฉันเป็นละได้แบม ตีนฉันเปลี่ยนละได้
มันก็เป็นแหละเป็นจังซั่นแล้ว
ฮะ เอ๊ะ
ไปเบิ่งกัน ต้องเตะเท้าไปข้างหน้า
ต้องในนี้บ่
เออข้างข้างหลังพร้อมได้ นี่ไหมเราข้างเดียวไปซื่อๆเด้
ในนี้บ่
นี่ต้องแบบนี้
ในนี้บ่ เอาละเขาซ้อมสามเดือนผู้ก้อนละงามเฮาซ้อมสามมื้อเพิ่นจะงามเนาะ
เออ โอ้ย
กว่าละฮอดลอยกระทงกันละได้การก็นี้อยู่ดอก
มันก็ละฮอดไปเบิดได้เฮ้ยได้ไปรับไปฮืดเวทีเห็นไหมมันเห็นมันหลงจังหวะ
ไม่ได้ยินจังหวะ
แขวนลงปูมันไป
มั่นใจสุด
แหมน
เอาหลวงพ่อผ่านไหม
ค่อยก็มีเลย ใช้สมาธิ
หลวงพ่อผ่าน
แต่ว่าอยู่ในงานมันจะดังดัง
ผ่าน
ไม่เพิ่งผู้ใหญ่แต่ก็จักขาเลยละผู้ใหญ่ก็ดี
ขาเลยพ่อไปนี้
มือนั้นละพ่อ
เสื้อสุดเฮาไปแล้วก็กลมกลืนหมดก็งามล่ะ
มันสวยที่สุด
เออ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
โอ้ยมันละลงตลก อย่าลืมเด้อมืออื่นให้ได้แฟนได้เด้อ
เอาเพชรได้ไหมมาเอสได้
มันมีคักอยู่บ่อยเนาะอันนั้นเจอเลย
ยกมือขึ้นสูงสูงเพชรลูกยกมือขึ้นสูง
เอาเสียงดังๆมันยังขึ้นเจอ
ไปพุทธสงสัยเป็นผู้ค้าเออ เอาไปเดินไปถึงเวทีใหญ่นะเครื่องเสียงมันประคบแล้วมันแตกเลยอ่ะเออใช่
โอ้ยมันเล้าใจนี่น้องเฮ้ยพวก สงสัยจะเปลี่ยนผ้าใหม่อยู่
ไม่ถ้ามันจะไปแตกตรงเวทีอ่ะทีนี้มันเครื่องเสียงมันเบามันไม่ออก
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน แม่เอาไปไปเอาใหม่เลยได้
อันสุดที่เสื้อก็ต้องเป็นสุดคือลำวงย้อนยุคป่ะ
ใช่ต้องเป็นชุดเดียวกัน
ที่ลำวงเนี่ย ชุดเมืองเขานี่ก็ได้นี่
ถ้ามีสปอนเซอร์นะเราจะไปเช่าชุดที่มันเหมือน
อ๋อ
นี่ไงชุดนี่ไง
กัน มันจะสวย
ลำวงจะไป
<laughs>
อ่าขอค่าชุด
ลำนู่นในบ้านในดง บ้านในดงการผู้ใดเฮ้ยไกลผู้ใด บ้านเดิมไกลมุกดาหารไปผู้ใดเฮ้ย วันที่ยี่สิบสี่
หมายความว่าชุดเราก็ต้องไปเช่าละเนาะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เขาเปลี่ยนท่าแล้วค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นบรรยากาศกกอกคืนนี้นะคะ น่าจะสองทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วล่ะค่ะลืมดูเวลา หิวข้าวเดินมาซื้อขนมไปกินโอวัลติน ว่าละอดข้าวแรงค่ะในที่สุดก็อดไม่ได้
ดังๆเลยมาปึ๊บสองนี่มันยังเข้าเดี๋ยวมาหาใบเวทีไง
นี่ค่ะเงียบมากบรรยากาศกกอกค่ำคืนนี้น่าจะประมาณสามทุ่มแล้วล่ะค่ะ
เข้าจะสู้ตายเลยเฮ้ย
ตักคุยตักไงนั่นคือแม่แบมนะ